อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พอเราได้รับฟังข่าวสารเรื่องของมหันตภัยโควิดนะเราก็กลัวจริงๆนะดูแลตัวเองช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะวันนี้หรีดก็เลยอยากจะแนะนำเมนูอันนี้แบบทานง่ายๆและทุกคนอร่อยแน่นอนค่ะนั่นคือจากร้าน Butcher King Burger ร้านเขาอยู่ดองกี้มอลเป็นร้านอาหารอเมริกัน Casual Dining 100% เอาละค่ะโทรศัพท์สั่งกันเลยนะคะ 0915143333 เบอร์จำง่ายมากเลยหรือว่า Line แอดนะคะ Butcher King Burger หรือจะสั่งผ่านนี่เลยนะคะโรบินฮูดธนาคารไทยพาณิชย์ค่าส่งฟรีหมดนะจ๊ะระหว่างที่รออาหารนะคะรีบมีเคล็ดลับค่ะขนมปังกระเทียมหรือว่า garlic bread นะคะเริ่มจากการนำเนยเค็มออกมาตั้งที่อุณหภูมิห้องให้เนยนั้นนิ่มค่ะผสมเนยกับน้ำมันมะกอกนิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับชีสพาเมซานพาสลีย์สับคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันนำไปทาบนขนมปังบาเก็ตและไปอบที่อุณหภูมิ180 องศา 5-8 นาทีเป้งออกมาได้เป็น garlic bread ขนมปังกระเทียมที่แสนอร่อยเลิศจ้ะ อาหารจาก Butcher King Burger มาแล้วนะคะเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตถอดแมสล้างไม้ล้างมือฉีดแอลกอฮอล์ต้องติดเป็นวินัยนิสัยไปเลย Truffle Burrata Bomb Burger เป็นเนื้อวัวบดออสซี่วากิวผสมกับไขมันอิชิยากิญี่ปุ่นตามด้วยชีสสดจากอิตาลีห่อด้วยแป้งแล้วนำไปทอดกรอบนอกเยิ้มในนะคะไปเมนูที่2เรายังอยู่กันเบอร์เกอร์เหมือนกันนะจ๊ะ The Ultimate Breakfast Burger ค่ะ Austrian Beef Patty นะคะบวกกับไข่ดาวไส้กรอกอเมริกากรอบและนุ่มจากขนมปัง bun มาเป็นเซตเลยเฟรนช์ฟรายด้วยนะจ๊ะไปยังไม่จบยังไม่จบ lava cheese croquette ข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆ lava cheese นะคะหุ้มด้วยมันบดไส้ยักษ์มากอร่อยกรุบกรอบหอมชีสที่สุด ตัวนี้ต้องทานเลยนะคะเป็นบาร์บีคิว rib half rack ชุ่มฉ่ำกับซอสบาร์บีคิวเลิศรสอบรมควันนานถึง8ชั่วโมงรสชาติหอมหวานกลมกล่อมสุดๆอันนี้เป็น Buffalo Wings เป็นปีกไก่ทอดกรอบสไตล์อเมริกันกรอบนอกนุ่มในสามารถเลือกซอส ranch หรือ blue cheese ได้ค่ะและวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้ทุกๆเมนูเลยจากร้าน Butcher King Burger เป็นอร่อยเลิศค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ด้วยท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกคนต้องประหยัดสตังค์ในกระเป๋าเอ้ยเราจะสั่งมาทานกันได้ไหมได้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมนี่ AIS ค่ะ Butcher King Burger อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะยินดีเลยค่ะที่จะมอบส่วนลดพิเศษเลยนะคะให้กับแฟนๆช่อง 3 และลูกค้าของเรานะคะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า AIS ขอมอบส่วนลดให้ 10% เมื่อรับประทานอาหารครบ 500 บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน Butcher King's Burger บน My AIS App กดรับสิทธิ์แล้วแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ